สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนค่ะ จ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐตุลาคมบวก ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ดีกว่าคาด แถมปรับปรุงตัวเลขกันยายนเพิ่มขึ้น ภาพรวมฝั่งเอกชนโตสวนภาครัฐ นำโดยกลุ่มสันทนาการและโรงแรม ตามด้วยบริการธุรกิจมืออาชีพและภาคผลิต อัตราว่างงาน สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตั้งแต่หลังวิกฤตโควิด Participation Rate ทรงตัว หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างโตต่อเนื่อง บวก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month บวก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สภาผู้แทนสหรัฐโหวตอนุมัติเงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญ อันเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจใหญ่ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ หลังนักการเมืองเดโมแครตสายกลางเซนทริสต์บรรลุข้อตกลงกับสายสังคมนิยม Progressive ว่าจะขานรับแพ็กเกจสังคมสิ่งแวดล้อมซึ่งใหญ่กว่าภายในสัปดาห์ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ จีนเผยส่งออกตุลาคมบวก ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ในสกุลดอลลาร์ แรงกว่าคาดและเติบโตสองหลัก สิบสาม เดือนติดต่อกัน นำเข้าบวก ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year เร่งขึ้นแต่ต่ำกว่าคาด ส่งผลให้เกินดุลการค้า แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ สูงเป็นประวัติการณ์ค่ะ State Grid Corporation of China รัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าประกาศเมื่อวันอาทิตย์ว่า กลยุทธ์รักษาเสถียรภาพไฟฟ้าของจีนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้การดำเนินงานกลับเข้าสู่ภาวะปกติ demand supply จะสมดุลกันในช่วงฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงพีคของความต้องการใช้ไฟฟ้าเพื่อสร้างความอบอุ่นค่ะ เฟดคงท่าทีผ่อนคลาย วัฏจักรดอกเบี้ยเข้าสู่ขาขึ้น ราคาน้ำมันดิบย่อลงบ้าง ตัวเลขเศรษฐกิจดี สร้างสภาวะโกลดีล็อกส์ในตลาดการเงิน สนับสนุนราคาสินทรัพย์เสี่ยงโดยทั่วไป เราเน้น ห้ากองทุนจาก สี่ ตลาดตามมุมมอง The Great Lift Off ประกอบด้วย เค ที Finance เค ที เจ พี Fund เค ที Japan เค ที Eurotech และ เค ที China Bond ทยอยสะสมต่อเนื่องได้ทั้งหมดค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM นำเสนอบทความ China Bond on Sale ต้อนรับสัปดาห์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คอลัมน์ KTAM Focus เมื่อวาน ถ่ายทอดมุมมอง Master Fund ของ เค ที China Bond ชี้ระดับราคาถูกราวกับตลาดกำลังจัดโปรโมชั่นให้ผู้ลงทุน ย้ำเข้าสะสมเพื่อรับยิวสูงกว่าปกติ ตลอดจนโอกาสฟื้นตัวของราคาในอนาคตค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหกจุดสองสอง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า จุด มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยพักฐานหลังช่วงสั้นไร้ปัจจัยใหม่หนุน ส่งให้ลดความร้อนแรง แต่ดัชนีไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ทั้งนี้ค่ะมีการโยกจากหุ้น Global Play มาที่ Domestic Play จากเล็งการบริโภคภายในประเทศจะทยอยฟื้นดีขึ้น ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท และยืมพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบสามบาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทแข็งค่าเล็กน้อยจากเปิดตลาดเป็นไปตามแรงซื้อแรงขายทั่วไปในทิศทางเดียวกับตลาดโลกและสกุลเงินในภูมิภาค เอเชียกันบ้าง นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีน หลังมีรายงานว่าตลาดหุ้นฮ่องกงได้ระงับการซื้อขายหุ้นบริษัทไคซากรุ๊ปโฮลดิ้ง ซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีน นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยหุ้นในกลุ่มเหมืองถ่านหินถูกเทขายอย่างหนัก หลังจากรัฐบาลจีนออกมาตรการควบคุมราคาถ่านหิน และกระตุ้นการผลิตถ่านหิน ขณะที่หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ร่วงลง หลังจากบริษัทในเครือของไคซากรุ๊ปโฮลดิ้งผิดนัดชำระดอกเบี้ย เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อวันศุกร์ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในสัปดาห์ โดยได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานที่แข็งแกร่งในสหรัฐ และข้อมูลเชิงบวกจากการทดลองยาเม็ดต้านโควิด สิบเก้า ของบริษัทไฟเซอร์อิงค์ โดยดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า จุด บวก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสาม จุด บวก ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกเมื่อวันศุกร์และปรับตัวขึ้นในรอบสัปดาห์โดยโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มเดินทาง หลังจากบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐ เปิดเผยความคืบหน้าในเชิงบวกเกี่ยวกับยารักษาโควิด สิบเก้า และนักลงทุนยังคงได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสี่สิบจุดเจ็ดเก้า จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบสี่จุดสามหก จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยสามจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่นักลงทุนปรับตัวรับการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานเดือนตุลาคมที่แข็งแกร่งของสหรัฐ สัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกค่ะ เพิ่มขึ้นมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์ยี่สิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันที่ตึงตัว หลังจากที่ประชุมกลุ่ม โอเปก พลัส มีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง สี่แสน บาร์เรลต่อวันในเดือนธันวาคม แม้ว่าสหรัฐกดดันให้ โอเปก พลัส เพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นเพื่อชะลอการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันก็ตาม ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ แปดสิบสองดอลลาร์เจ็ดสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นค่ะ โดยรับปัจจัยหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ หลังจากเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐที่ดีกว่าคาด โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบหกดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ